ชนละทีตะพัง เจ้าของร้านหนุ่มรูปงาม รับของมา บวกราคาแล้วขาย กำไร ชนละทีตัดตัดตัด เย็บเย็บเย็บ บวกราคาแล้วขาย กำไร แต่ถ้าชนละทีรับของมาบวกราคาเยอะๆ กำไรดีดี ชนละทีตัดตัดตัด เย็บเย็บเย็บ บวกราคาเยอะๆ กำไรโคตรดี ยิ่งชนละทีบวกราคาเยอะ ชนละทีก็ยิ่งได้กำไรเยอะ แต่ทำแบบนี้ ชนละทีนิสัยไม่ดี ค้ากำไรเกินควร เราจะไม่ทน แต่ถ้าชนละทีขายราคาที่เป็นธรรม ก็ very very good ผู้ประกอบการใจสะอาด ปราศจากการเอาเปรียบผู้บริโภค ก็ very very good